ภาวะภาวะผิด
ผิดโดยที่ไม่รู้
ความอยากได้อยากมีอยากเป็น
เหมือนมีความรักทุกคนก็มีความทุกข์แต่มองไม่เห็นจะทุกข์จะสุขผิดหวังเสียใจ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมก็สวัสดีของใครของมันสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอหน้าเบิกบานเนาะเดาได้ไหมคะว่าคุยกันเรื่องอะไร
เรื่องที่ทำให้จิตใจชุ่มชื่นเรื่องเรื่องความรัก
วงเล็บ
วงเล็บวงเล็บเออ
ฟูบ้างแฟบบ้าง
เรื่องความรักนั่นเองใช่ไหมคะตีนั่งเงียบเลยน้องตีน้องอะตอมเองอุ้ยก็ร้องเพลงรักกันมาเยอะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
พอพูดถึงความรักนึกถึงอะไร
ความรักเหรอคะนึกถึงคนสองคนที่แบบคอยดูแลกันดูแลซึ่งกันและกันอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เหมือนแบบเป็นอะไรที่ดีแบบทำให้จิตใจเราชุ่มชื่น
แสดงว่าไม่มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องว่าเอ้ยต้องเป็นแบบคนที่มาดูแลกันในฐานะเพศตรงข้าม
ตกใจตกใจ
อ่ะอย่างนั้นก็เป็นเพื่อนก็ได้ดิใช่ป่ะ
ก็ความรักก็มีได้หลายมุมมองถูกป่ะแต่ถ้าเรามองแบบโฟกัสเป็นความรักของหนุ่มสาวก็จะแบบอ่ะคนเราสองคนที่แบบจะเป็นแฟนกันหรืออะไรงี้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันมีความรักแบบหนุ่มๆด้วยสาวๆด้วยนะ
ใช่หลายรูปแบบนะเดี๋ยวนี้
อุ้ยต้องอยู่ค่ายไหนเข้ากลุ่มไหน
พี่ตีอยู่กลุ่มไหนคะ
เอ่อเพศตรงข้ามดีกว่า
อ๋อดีกว่าแสดงว่า
ดีกว่า
ยังไงก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้เพศตรงข้าม
ตอนนี้
ตอนนี้
ว่าแล้วไม่ไม่พ้นจากนี้
แล้วยังไงคะมองมุมมองความรักของตีเป็นยังไง
มองความรักครับก็ผมคิดว่าถ้าเรามีความรักเราก็ควรจะมีความสุขคิดว่างั้นแต่แต่คือคือถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันทุกข์มากๆก็ก็แยกทางดีกว่า
โอ้เหรอคะแสดงหมายถึงว่าความรักควรจะมีแต่ความสุขมากกว่าความทุกข์เหรอคะ
ก็คิดว่าน่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราทุกข์แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกข์ทุกข์เพื่อให้ให้มาสุขมันก็โอเคครับคือหมายหมายความว่าช่วยช่วยกันแก้ปัญหาให้มันผ่านความทุกข์ไปด้วยกันนี้ก็โอเค
พี่อุ้มเป็นยังไงทัศนคติหมายถึงว่าเรื่องความรักอะไรเงี้ย
คือว่าแล้วแต่ช่วงเวลานะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆก็รักแบบตื่นเต้นชอบเขาตื่นเต้นเวลาเขาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
พอโตมาเริ่มโฮกฮือ
คือพอโตมามันเริ่มเริ่มเหมือนเห็นเห็นความรักแล้วก็เห็นตัวเองมากขึ้นด้วยมั้งคะว่าอ๋อไอ้ที่วูบวาบวูบวาบมาตลอดเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนมีความทุกข์อาจจะมากกว่าความสุขด้วยนะคะ
ตอนเด็กๆกับผู้หญิงเราอ่ะชอบฝันว่าแต่งงานเป็นแบบพี่มีการฝันซีรีส์วันนี้ต่อวันนี้ต่อวันนี้แต่หน้าเจ้าบ่าวดูเบลอๆคือมันจะเป็น
ไม่รู้ว่าใคร
ความรักมันจะเป็นเรื่องของแบบความฝันน่ะเป็นเรื่องแฟนตาซีสำหรับเด็กสาวนะทัศนคติเราเออความนั่นก็แบบเออจุดสุดท้ายคือแบบว่าใส่ชุด wedding แต่งงานนั่นคือที่สุดแล้วของความรักสำหรับเราตั้งแต่เด็กๆอ่ะไม่ว่ามันจะเป็นแบบสำหรับพี่นะจะเป็นแบบว่าเทพนิยายหรืออะไรก็สุดท้ายเจ้าชายก็ได้กับเจ้าหญิงใช่ไหมเจ้าชายแม้กระทั่งเป็นกบยังจะมาได้กับเจ้าหญิงอีกสุดท้ายก็ยังมาเป็นเจ้าชายใช่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเราก็เลยมีทัศนคติในเรื่องความรักเป็นเรื่องสวยงามสำหรับพี่อะตีล่ะจำคนแรกที่ไปหลงรักได้ไหม
ชอบอะไรเขา
ตอนปออะไรเล่ามาสิ
ชอบอะไรเขา
โอ้ยมมมครับตอนนั้น
อ๋อเหรอ
ถ้าไม่รู้ว่าเรียกเป็นแฟนเรียกว่าความรักจริงๆเปล่าว่าตอนนั้นมีแฟนคนแรกก็ประมาณมหกแล้วมหกก็แบบว่า
โอ้ก็โตแล้ว
โอ้ยงวดนั้นผมจำได้แบบไปเที่ยวครั้งแรกแบบ
งวดนั้น
งวดนะคะเป็นงวด
งวดนั้นเป็นงวด
มีหลายงวด
งวดเลยนะ
งวด
เลย
เอ้ยไม่ไม่ไม่แต่
ออกสลากก็เปล่า
ออกทุกงวด
เดือนละสองหน
ไม่แบบเออจำได้เลยแบบไปเที่ยวครั้งแรกแบบผมตื่นเต้นมากแบบแล้วพอจะกลับบ้านผมจับมือเขา โอ้โหแบบโอ้โหแบบใจโอ้โหแบบตื่นเต้น
นั่น
เออ
มากก็แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นความรักเปล่า
แหละแล้วคือ
อยากฟังคนที่บอกผ่านมาเยอะ
พูดเล่นอุ้ย
อืม
พูดเล่น
จริงๆอะ
เป็นช่วงๆค่ะเป็นช่วงอายุว่าชอบคนแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยช่วงช่วงแรกก็จะเลือกมีโอกาสเลือกไงอย่างสวยอย่างสาว
เหรอ สวยเลือกได้ สวยเลือกได้เหมือนกันพวกนี้
ก็จะแบบชอบชอบผู้ชายที่บุคลิกเหมือนกันค่ะชอบการแต่งตัวอะไรเงี้ยชอบสะอาดสะอ้านชอบคือสมมติว่าหน้าหล่อเลยนะแต่ใส่แบบแต่งแต่งตัวแย่มากๆแล้วก็แบบอีไม่ไหวนะอะไรอย่างเงี้ยคือมอง
เจอระยะสุดท้าย
เซอร์เซอร์ไง
มองทุกอย่างภายนอกหมดเลยค่ะแล้วพออายุเยอะขึ้นน่ะช่วงหลังวันนี้อะไรก็เอาแล้ว
รู้สึกว่าเวลาพูดถึงความรักมันจะต้องเอาอะไรที่เราไปยึดอยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรามั่นใจว่าเฮ้ยซื่อกับเราดีกับเราเห็นเราสำคัญนั่นแหละสำหรับพี่ก็คิด
อืมค่ะ ใช่
อืม
ว่าตอนนั้นนะมันเป็นความรัก อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าความรักมันมันต้องมีคน มีเราและมีคนที่เรารักนะคะมันไม่ใช่
อืม แบบแรงรักแรงรับเท่าแรงส่ง
ใช่ค่ะ
เนาะมันต้องมีแบบ
แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีค่ะแรงรับกับแรงส่งอ่ะจริงๆคน
หรือไม่เท่ากัน
คนส่งก็จะส่งไปให้เยอะคนรับบางทีเขาก็รับนิดเดียวก็เฮิร์ตอีกหรือว่าเราแบบไม่อยากจะรับเนี่ยเขาส่งมาเยอะแล้วก็อืม
ไม่ เออเออเห็นไหมมันไม่ค่อยจะมีพอดีเลยอะเนาะ
ใช่ แต่ที่เขาบอกเขาพูดว่าความรักแท้ที่จริงแล้วเนี่ยพอพอดูไปลึกๆแล้วมันคือความเห็นแก่ตัว
เออ
คือคือเรารักเพราะว่าเราอยากได้
โอ้ยพอพูด
คือไม่ว่า
อืมอืม
ในในเหตุการณ์ไหนๆก็ตามอะค่ะคือเราอาจจะพูดว่า
ใช่
รักความรักคือการให้
อืมอืม
หรือว่าเออ
เขาให้เราอะสิความรักคือการเขาให้เราอะสิ
นั่นเลยค่ะ
โอ้แต่พอพูดอย่างนี้มันแบบมันเหมือนเราเปลือยความรู้สึกจริงๆมาคุยกันอะมันเป็นเรื่องน่ากลัวนะพอบอกว่าความรักมันคือเรื่องเห็นแก่ตัวนะเพราะเราถ้าเกิดเราสำรวจใจตัวเราเองจริงๆเออมันก็จริงนะเพราะเราอยากให้เขารักเราเราก็เลยรักเขาอย่างเต็มที่อะเหมือนอย่างว่าเฮ้ยเราให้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 เพราะอะไรอะให้เพราะอยากจะให้เธอให้ฉันบ้างอะ
ไม่ทำไม ใช่ อยากได้กลับ ใช่
อืม
อืม
จริงๆแล้วแล้วคือเข็มมาเคยมีคบอยู่คนนึงนะคะคือคล้ายๆกับว่าเหมือนกับเดทกันอะไรเงี้ยแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเถียงกันอ่ะพอเถียงกันเยอะแล้วแบบ ตัวคือเข็มพูดออกมาเองด้วยนะคือเถียงแบบเธอไม่มาหาฉันเธอไม่มีเวลาเธอกลับกลายเป็นแบบเราต้องการหมดเลยอ่ะคือแบบเอ๊ะพอพอหยุดปั๊บ
ต้องการหมดเลย
เอ๊ะฉันอยากให้เขามาหาฉันฉันอยากให้เขาสนใจฉันคนเดียวฉันไม่อยากเป็นฉันห่มดเลยอ่ะเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช ใช่ใช่ เออก็ดีนะยังมองเห็นตัวเองนะ ตีอะจ๊ะยังไงตี
เออ
เริ่มจากเพื่อนอะไรครับแล้วก็แต่พอสนิทก็เออก็ลองคบกันดู
ค่ะ
อ๋อ
ใหม่ๆมันก็จะหวานหวานหน่อยตามปกติแต่ว่าพอคบกันนานๆเขาก็จะเริ่มเห็นหลายๆอย่างของแต่อ่า
เริ่มรู้จักกันมากขึ้น
เขาก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้นในส่วนที่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเราก็เริ่มมองเห็นเขาในส่วนก็ ก็ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะสรุปว่า คนนี้ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
มันมันก็เลย มันก็เริ่มเริ่มมีปัญหาเริ่มมีอะไรมากขึ้นก็สุดท้ายก็เออเป็นเพื่อนกันดีกว่า
อืม
แต่มันเป็นอย่างนี้ไหมคะคือพอฟังแล้วก็ได้คิดถึงตัวเองด้วยนะคะว่าเวลาที่เกิดที่เรานึกว่ามันเกิดความรักขึ้นเนี่ยเรามักจะไม่ คือไม่เห็นความจริงทั้งหมดอะ
ใช่
เราจะเห็นแต่สิ่งที่เราอยากจะเห็นในคนนั้นแล้วเราก็เอาแต่สิ่งที่เราอยากให้อีกคนเห็นเนี่ยออกมาให้เห็นก่อน
ใช่ จริง อืมเอาออกมา
แล้วพอพอยิ่งเห็นมากขึ้นเรื่อยๆความจริงเริ่มปรากฏเนี่ย
ใช่
มันมันจะอยู่จะไปก็ก็ที่ตรงนั้นน่ะ
ใช่ ไม่ใช่แค่อยากให้เขาไม่ใช่แค่อยากเห็นในสิ่งที่เราต้องการเห็นนะ
ค่ะ
เราก็สามารถปรุงแต่งว่าแม้กระทั่งเขาแสดงออกอย่างนั้นไม่ใช่หรอกเขาเป็นอย่างนี้เข้า
อืม
อืม
ข้างมีเหตุผลมาตลอดหรือเขาไม่ได้ทำอะไรเลยก็สามารถฟุ้งซ่านไปว่าเขากำลังคิดอย่างนั้นเขาทำแบบนี้แน่ๆเลยกำลังอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันแบบมันคิดปรุงอยู่ตลอดเลยอะ
อืม ค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเก่งที่สุดนะคะเรื่องเนี้ย
โอ้โหก็เราเป็น
เนาะ
ใช่
เชฟนี่คะ แล้วอะตอมนะลูกอะตอมหนูน่ะประสบการณ์น้อยมองอยากจะเห็นความรักเป็นยังไง
เอ่อความรักล่ะค่ะหนูว่าถ้าจะเลือกคบใครสักคนหนึ่งคงแบบ ก็ต้องพิจารณานานนิดนึง <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบ เอ่ออย่างฟังพี่ๆบอกเพราะว่าความรักมันอาจจะแบบไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างอย่างที่พี่เข็มบอกเราอาจจะแบบอยากให้เขามาหาอยากให้เขาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเขาไม่สามารถได้เราก็จะงอนแบบโอ๊ยอะไรอะทำไมมาไม่ได้มาอ่ะโอเคความรักอาจจะเป็นการเห็นแก่ตัวก็ได้อะไรเงี้ยมันก็มองได้หลายมุมอะไรเงี้ย
อืม
เออใช่ผู้หญิงผู้หญิงชอบงอน
ใช่ผู้หญิงจะขี้งอนในเรื่องเอ่อผู้หญิงมักจะมองอะไรที่แบบละเอียดเกินไปที่ผู้ผู้ชายเขาจะมองแต่เรื่องใหญ่
อืม
เออใช่บางใช่บางทีแบบบางทีผมก็มีที่แบบเอ้ยทำไมอยู่ดีๆก็งอนแบบซึ่งแบบบางทีผมก็ไม่รู้ว่าเกิด
ๆงอนโดยไม่มีเหตุผล
มันเป็นบ้าอะไร
อะไรทำไมทำไมไม่บอกว่าวันหลังรู้สึกอะไรก็บอกมาเลยอะไรเงี้ย
แต่ว่าอย่างอย่างของพี่เนี่ยอย่างที่ตีบอกใช่ไหมคะผู้หญิงชอบคิดแต่ก่อนเราเป็นนะแล้วพอตอนพอมีครอบครัวหรือมีอะไรเงี้ยใช้ชีวิตคู่แล้วอ่ะพี่ก็กลายเป็นผู้ชายหมายถึงว่าเช่นถ้าไม่ชอบอย่างนี้ก็บอกเฮ้ยเธอฉันไม่ชอบแบบนี้คุยกันเลย
อืมใช่ควรจะพูด
เฮ้ยฉันกลับมาบ้านกลับมาบ้านเธออย่ามานั่งกระดิกเท้าดูทีวีแล้วหันมามองเอากลับมาแล้วเหรอแล้วดูทีวีฮะนี่เมียนะเว้ยอย่าฆ่ากันด้วยแบบรายการโทรทัศน์หรือทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเฮ้ยหันมาดูแลคุยซักถามเลยแต่ว่าเราก็จะมีกลไกของตัวเองว่าถ้าไม่ได้พูดแล้วมันไม่ได้
อ๋อ
พี่ก็จะปิดประตูปิดสวิตช์ช่องนี้ไปปิดปิดปิดผัวก็แต้มตกไปเรื่อยๆฉันก็ไม่คาดหวังอะไรจากเธอแล้วติดปิดดวงนั้นไปเรื่อยๆใช่ไหมประตูดวงของเราก็จะค่อยๆดับลงไปมันก็จะมันบอกเออเราเข้าใจว่าทำไมคนถึงบางคนอยู่กันได้ยืดยาวบางคนมันถึงได้แบบว่า
อ๋อเหรอ
มันถึงได้ใช้เวลากันไม่นานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆแล้วอ่ะ ผู้หญิงจะกลัวเขาไม่รักค่ะ
อืม
แล้วเราเนี่ยคือผ่านคือคือมันคือมันจะเป็นช่วงวัยอะค่ะ สมมติว่าวัยสมมติว่าช่วงเด็กๆหน่อยอย่างเงี้ยก็ก็จะกลัวว่าเขาเขาจะไม่รักก็ต้องแบบ ก็ต้องรู้แล้วแหละว่าเขาชอบผู้หญิงยังไง ก็จะแบบเหมือนกับ
พยายาม
สร้างตัวเองขึ้นมาว่าเพื่อให้เขารักอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอถึงวัยหนึ่งแล้วเนี่ยพี่ไม่อยากจะบอกวัยตัวเองหรอกนะแต่พอมัน <laughs> พอมันถึงวัยหนึ่งแล้วเนี่ย เราอาจจะแบบพูดอะไรเขาชัดเจนขึ้นแล้วแล้วเหมือนเหมือนกับว่าเราผ่านอะไรมาเราก็ประสบการณ์สอนเรามาเป็นระยะระยะเนี่ยเราอ่ะก็จะชัดเจนกับตัวเองขึ้นว่าเราชอบผู้ชายอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณคุณคุณจะอยู่กับเราเนี่ยเราก็ต้องเจอกันยังไงคุยกันยังไง คือมันจะต้องมีแบบประสบการณ์นะคะนี่แบบว่าอายุสิบเก้าใช่ไหมลูกโอ้ตาย
ก็คือ แต่พี่ว่าหน้าที่หนึ่งของการรักเนี่ยก็คือก็การยอมรับความไม่ดีของคนที่เรารักให้ได้ เห็นว่ามันเป็นปกติที่เขาเป็นแบบนี้เอ็นดูไปซะดูว่าเออเฮ้ยมันคนเรามันก็พลาดกันได้ไม่ดีกันได้
อืม
อ่ะคุยกันปรับแล้วมันไม่ได้มันไม่นู่นนี่ นอกจากไอ้สิ่งไม่ดีของเขาตรงนั้นน่ะมันทำร้ายเราเหลือเกินน่ะพี่ถึงจะไม่ทน ซึ่งพี่ก็ไม่มีประสบการณ์เยอะนะ
อืม
หลอกมาได้คนเดียว
อย่างนี้แล้วแล้วอะไรทำให้ให้ความรักคือในฐานะครอบครัวรักแบบสามีภรรยาของพี่ท็อปเหมือนยืดยาว
ค่ะค่ะ อุ้ยน้องอุ้มไม่รู้คุณพี่เนี่ยตั้งแต่เป็นแฟนนะก็อารมณ์หนึ่งนะตั้งแต่ puppy love ตั้งแต่มสามมสี่อ่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอมาอยู่มหาลัยเราก็คิดอย่างหนึ่งเรารู้สึกเราโตมีขอเลิกแฟนไปด้วยนะ
ค่ะ อ่า
ขอเลิกเพราะมีเพื่อนแล้วมีวุ้ยแล้วแฟนเราไม่โตเลยเด็กๆเจ็ดปีแล้วเลิกพอไปตอนหลังก็ไปไหนไม่รอดกลับมา เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่กันมาจนกระทั่งมีลูก ท้าหย่าทุกวันเลยนะ
อ
คือมันแบบมันจูนกันไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
ืม ค่ะ
แกก็ไม่ยอมหย่าเพราะว่าเราท้าวันศุกร์วันเสาร์อำเภอปิด
<laughs> อันนี้เป็นเคล็ดลับ
ก็เลย เป็นแค่นั้นไม่มันก็เลยมันมีพัฒนาการแล้วเราก็เลยเฮ้ยพอเราวางอย่างที่อุ้มบอกอ่ะมันจะเป็นเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกลงไปบ้างแล้วมองเรื่องความจริงอ่ะมันจะแยกส่วนอย่างนี้เรื่องของความสวยงามตั้งแต่แต่ก่อนเนี่ยมันก็คือเรื่องอารมณ์ทั้งหมดอ่ะ
อืม
ที่เราบอกเฮ้ยมองมันงามมันงดหรือความโกรธความอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องอารมณ์หมดอ่ะพอวางลงแล้วเจอเรื่องจริงแล้วเราอ๋อเฮ้ยเขาเป็นคนแบบนี้เขาอย่างนี้เขาอย่างนี้ ใจเรารับได้ไหมมันก็จะอยู่กันมาได้มันก็จะมีพัฒนาการไปอีกแบบนึง
อืม
แล้วมันเราอาจจะเป็นคนอดทนด้วยเพราะพี่มีลูกด้วยไงฮะเชื่อว่าลูกทุกคนแม้แต่ตัวเราอ่ะพ่อแม่จะตีทะเลาะกันเราก็ยังมีความรู้สึกว่าเขารักกันอยากให้เขารักกัน อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่เชื่อมเราไว้ในความสัมพันธ์ของความรักเนี่ย
อืม
มันคือความรักอีกชั้นหนึ่งคือความรักของลูกความรักของเราที่มีต่อลูกมีความเมตตาสงสารไม่อยากให้คนนี้ผิดหวังสงสารไม่อยากให้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ความรักสามารถประกอบอยู่ได้
ค่ะ คืออุ้มสังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้ามีปัญหากับคนรักอย่างเงี้ยค่ะคือพอเราเริ่มคิดถึงตัวเองน้อยลงอ่ะมันจะ มันจะออกจากปัญหาได้เร็วขึ้นนะคะถ้าต่างคนต่างแบบ
อืม
คิดถึงแต่ตัวเอง
เออแล้วก็ ทำไมไม่ทำอย่างนี้ แล้วก็ทำไมเราทำให้เราเจ็บ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน ถ้าเราถ้าเราหยุดคิดแบบนั้นอะแล้วก็ลืมตัวเองไปชั่วขณะอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะจะ
ค่ะ จะเห็นภาพเนอะ
ใช่
มันอย่างนี้จริงๆนะพูดไปก็ถูกนะเพราะว่าถ้าเป็นความรักครั้งแรกเราจะเอาตัวเองคิดเป็น center แล้วคิดออกไปว่า
เป็นหลัก
อืม
สิ่งที่ฉันต้องการคืออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราบอกเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการมาเห็นแล้วว่ามันพอดูฟังเขาบ้างว่าเขาต้องการอะไรเห็นเขาบ้างว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเข้าใจความจริงขึ้น
ว่าหนูแบบว่าเคยเคยคบใครแล้วมันเป็นยังไงลงในแบบ detail
เออเป็นคนที่ ผ่านอะไรมาน้อยมาก <laughs> ถ้าพูดไปก็ไม่เด็ดเออคือก็อ่าก็จะมีแบบเคยผ่านมาบ้างก็คือ มีเหมือนแบบ
อุ้ยชี้คนนี้
ไม่
ใครเป็นแฟนกันตกลง
ใช่ไม่ใช่
ตกใจเลยอะตกใจเลย
ไม่ใช่เหมือนจะบอกว่าเหมือนพี่ตีที่บอกว่าแบบมีความรักตอนแบบช่วงแค่แบบม หก คือแบบ
ช่วงสั้น
เหมือนแบบเออเป็นอะไรที่แบบสั้นๆก็แบบ ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ happy มีความสุขอะเพราะว่ามันเป็นแบบอารมณ์แบบ puppy love เด็กๆใช่เข้าใจว่าแฟนคือแบบโอเค
กุ๊กกิ๊ก
เป็นคนที่โทรศัพท์มาหาเราก่อนนอน
ๆอื
<laughs> อะไรประมาณเนี้ยค่ะคือแบบยังไม่ลึกแบบลึกมากแบบว่าความรักต้องแบบ
ม ถึงขั้นแบบ มีเซ็กมีอะไร
เออเธอต้องอยู่กับฉันไป
ไม่ใช่หรอกมั้งตี
ก็ก็ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ถึงเลยครับ
เห็นไหม
ก็
ผู้ชายเขาคิดไม่เหมือนกับผู้หญิงจริงๆนะ
เออ
เราเราก็มองแบบเออไม่ใช่ว่าแบบคนเรายังไม่มองถึงแบบวันแต่งงาน แบบความความรักอะไรเงี้ยค่ะเราก็มองแบบเนี่ยแหละดูแลไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่ก็แบบเลิกเลิกก็เลิกง่ายๆเพราะว่าเหมือนแบบเรายังเด็กอยู่อะไรเงี้ยไม่ค่อย
อ๋อยังไม่ได้ผูกพันยังไม่ได้มีอะไร
ใช่
ผู้หญิงมักจะมีคุณสมบัติต่างๆของผู้ชายที่ต้องการเนอะว่าว่า
ใช่
qualify ขนาดไหนเฮ้ยอย่างนี้แต่งตัวดีบุคลิกดีนิสัยดีเอาใจใส่อะไรอะไรผู้ชายแค่ผู้หญิง แก้ผ้าก็จบเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ผมผมว่าคือไม่รู้ผู้ชายเป็นทุกคนมาแต่ว่า
ไม่ไม่ทุกคนค่ะ
ผมเองไม่ผมก็ถือว่าให้ความสำคัญทางด้านเรื่องเซ็กเหมือนกันนะครับผมว่าถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดหมายว่าเป็นแฟนนะ
เออ
นี่เขาไม่เรียกเซ็กเขาเรียกตบมือแบบตบมือเนี่ยตบมือกันเล่นเล่นตบแผล
อะ <laughs> ตบไปเอาละโอ้โห
อ่า
เออ
เออ
เออเล่นตบแผลกันเงี้ย
เออมันก็มีนะแต่คือเขาก็สนใจเรื่องแต่
ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ที่ค่อนข้าง
อืม
ก็สำคัญ
เราจะมองเรื่องโรแมนติกหมดเลยเนอะมองเรื่องอะไรที่มันแบบอุ้ยเขาดีเขาน่ารักเขาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทำอะไรให้กัน
มันก็คือก็คือก็คือความโรแมนติกก็ต้องมีด้วยนะคือผมก็ต้องพยายามเข้าใจ
ใช่ แสดงว่าเคยมีประสบการณ์แบบอะไรสักอย่างที่ทำให้เรื่องตบมือกันเนี่ยมาทำให้ความรักของคุณมีปัญหา
ว่าเป็น อ๋อคือเรื่องเรื่องนี้ไม่ไม่มีปัญหาแต่ว่าแต่ว่าจะจะมีในเรื่อง detail อย่างอื่นมากกว่า
อ๋อ
เรื่องอื่นเรื่องอื่นมากกว่า คือคืออาจจะด้วยเอ่อนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ